ป้าจะเลิกดีไหม สร้างเงินในอากาศอยากแนะนำให้พิจารณาจากความสุขของตัวเองเป็นอันดับแรกค่ะ ถ้าทำคลิปแล้วมันเกิดความทุกข์ ก็เลิกเถอะค่ะ ไม่มีประโยชน์ที่เราจะทำ อาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้ แต่ลองถามตัวเองดูก่อนว่า เราทำคลิปแล้วเราได้อะไร ถ้าเราไม่ทำคลิปเรายังจะเล่น Facebook อยู่ไหม ถ้าเรายังเล่นอยู่ปกติ ก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องเลิกทำคลิป แค่เราอย่าไปเครียดกับมันก็พอ แค่เล่นให้มีความสุขอะเดี๋ยววันหนึ่งถ้ามันอยากจะให้เราผ่านมันก็ผ่านของมันเองง่าย ๆ ถ้าเราเลิกทำคลิปเราจะเหงาไหม มีเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่ดีอยู่ใน Facebook เยอะแยะมากมาย ที่เขาพร้อมจะคุยกับเรา ที่เขาพร้อมจะ support เรา ที่เขาพร้อมที่จะทำให้เพจของพวกเราเติบโตไปด้วยกัน ตั้งแต่เราทำคลิปเราไม่เคยรู้สึกเลยนะว่าเรายืนอยู่คนเดียวบนโลกใบเนี้ย เรามีเพื่อนเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลย ถ้าตัดเรื่องเงินออกไปอะยังมีอีกหลายอย่างเลยที่เราได้จาก Facebook ถ้าเหนื่อยก็พัก พักให้หายเหนื่อยแล้วก็กลับมาสู้กันต่อ ไม่จำเป็นต้องไปปิดโหมดมืออาชีพ ถ้าอยากผ่านเงื่อนไขการสร้างรายได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะผ่านไหม สร้างเงินในอากาศแนะนำให้ทำคลิปที่ถูกกฎชุมชนไปเรื่อยๆ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ผ่าน สร้างเงินในอากาศเอาใจช่วยนะคะ สู้ๆค่ะเพจเราจะโตไปด้วยกัน